เสี้ยอยู่ในถ้ำ ผีเสื้ออยู่ในถ้ำ ผีเสื้ออยู่ในถ้ำ ถ้ำสวย ชมถ้ำสวย ถ้ำสวยอ่ะ เจ็ดแปดเก้า หวยลาว เจ็ดแปดเก้าเลขไทยลืมไป เลขไทย ผีเสื้อ ผีเสื้อ ชมผีเสื้อสวย ในถ้ำริมน้ำ ผีเสื้อสวยในถ้ำริมน้ำ